สวัสดีนะครับวันนี้มาพบกับรถเข้าใหม่กันอีกหนึ่งคันนะครับกับ Honda HRV นะครับนะรถ เอส ยู วี นะครับ ขนาดกลางนะขนาดกลางนะครับ ไซส์กำลังดีนะครับสำหรับรถ ครอบครัวนะครับในจุดเริ่มต้นนะนั่งประมาณ สี่ห้า คนนะครับนั่งได้สบายๆนะครับเป็นรถทรง crossover นะครับนะก็คือรถเก๋งที่ยกสูงขึ้นมานั่นเองนะครับของค่าย Honda นะครับบอกเลยว่า เจ้าโฉมนี้นะครับได้รับการตอบรับและให้ความนิยมเป็นอย่างดีนะครับกับผู้ใช้ของคนไทยเยอะแยะมากมายนะครับนะตัวรถนะครับบอกเลยว่าสวยๆนะครับคันนี้นะเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด E Minor Change นะครับสำหรับตัว Minor Change เนี่ยก็จะได้ออปชันที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับจากตัวแรกนะครับบอกเลยว่าซื้อโฉมนี้ปี สิบแปด คุ้มกว่าแน่นอนนะครับกับออปชันที่คุณจะได้นะครับนะ เจ้าคันนี้นะครับ ในราคาตอนป้ายแดงนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น เลยนะครับนะ เก้าแสนห้าหมื่น นะครับเดี๋ยวมาดูการท้ายคลิปนะว่าว่าเจ้าคันนี้เราขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอ่ะเรามาดูตัวรถกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวรถเจ้าคันนี้เป็นสี เทานะครับสีเทาแบบนี้นะครับหรือจะเรียกบรอนซ์เงินก็ได้นะครับแล้วแต่คน เอ่อมองนะครับนะมาดูข้างหน้ากันดีกว่านะครับด้านหน้านะครับตัว E ก็จะเป็นกระจังหน้าสีโครเมียมแบบนี้นะครับ นะ ด้านโคมไฟด้านบนนะครับตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับ มีไฟ daylight ตรงนี้นะครับเป็นเส้นๆพาดขึ้นมานะครับ นะแล้วก็มีหลอดไฟโปรเจคเตอร์ตรงนี้นะครับ นะอันนี้เป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวหลอดไส้นะครับ นะด้านล่างสำหรับตัว E จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ กระจังหน้าสีดำเงานะครับมาดูกันต่อนะครับข้างๆนะช่วงซุ้มล้อนะครับก็มีตัดด้วยคิ้วสีดำแบบนี้นะครับ ล้อเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับสี two-tone นะครับนะสองสีแบบนี้นะครับ ใส่ยางโยโกฮาม่านะครับปียี่สิบสองนะสภาพก็ยังโอเคอยู่นะฮะ นะไซส์สองหนึ่งห้า ห้าห้าขอบสิบเจ็ดนะครับ ชายนะครับทางด้านข้างนะครับแบบนี้นะครับพาดสีดำนะ หูกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ มือจับนะครับมีปลดล็อกตรงนี้นะครับกุญแจ immobilizer นะครับ keyless นะครับ นะ ประตูท้ายบางท่านอาจจะสงสัยนะครับที่เปิดหายไปไหนไม่มีไม่ใช่นะครับอยู่ด้านบนนะสำหรับคนที่ไม่รู้นะฮะเปิดตรงนี้นะครับสำหรับด้านท้ายนะ นะครับ อ่ะมาดูไฟกันบ้างนะครับไฟท้ายนะครับ นี่ตรงนี้เป็นไงสวยงามไหมครับ นะตัดไปตัดมานะครับแบบนี้นะครับไฟท้าย นะครับ มีสปอยเลอร์หลังด้านบนแบบนี้นะครับเข้ากับตัวรถอย่างดีนะครับแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามด้านบนเสาอากาศครีบฉลามนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับอันเล็กๆหน่อยนะฮะ นะ มีกล้องมองหลังให้นะครับนี่นะครับกล้องมองหลังคิ้วเป็นโครเมียมนะครับคิ้วท้ายโครเมียม เพจ HRV ชัดเจนนะครับเครื่องยนต์ iVTEC นะครับ นี่นะใช้ด้านล่างนะครับมีไฟทับทิมด้านล่างแล้วก็ ท่อเดิมโรงงานนะครับคันนี้ นะเดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ ภายในก็จะคุมโทนด้วยสีดำนะครับตัด ด้วยเป็นหนังแบบนี้นะครับเบาะก็เบาะหนังนะครับนะสภาพสวยๆนะครับ นะ อ่ะเรามาดูกันนะครับตรงนี้เป็นหนังนะครับ นะตรงประตูนะครับเย็บด้วยด้ายนะครับสีออก เทาเข้มๆนะครับนะเป็นซอฟต์ทัชนะครับนะสัมผัสนุ่มๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหนังนะครับ นะเย็บด้วยด้ายเช่นกันนะครับแผงประตูก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ นะมือจับเป็นโครเมียมนะครับกุญแจเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ นะ ตัวเบาะนะครับสำหรับตัว E นะคุณได้เป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับสภาพดีนะ ปรับแมนนวลนะครับสำหรับตัว E นะครับ นะตรงนี้มีปุ่มการลื่นไถลนะครับ Econ นะครับปุ่มประหยัดพลังงานนะครับ พวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัยสามก้านแบบนี้นะครับทางด้านซ้ายมีปุ่มกดต่างๆนะครับ ทางด้านขวา Cruise Control นะครับหรือว่าระบบล็อกความเร็วนั่นเองนะครับ แล้วก็มี Airbag ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็มี Airbag ให้หลายจุดมากนะครับนะเดี๋ยวพาดูกันไปแล้วกันนะครับ นะเอาเรามาขึ้นมาสตาร์ทรถกันนะครับก็เหยียบเบรกนะครับแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทนะครับปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวสักครู่นะครับ กุญแจไกลเกินนะฮะเกินระยะนะครับ อ่าสตาร์ทแล้วนะครับ ก็เร็วๆนะฮะแดดร้อนนิดนึงนะครับวันนี้เริ่ม เข้าหน้าร้อนกันแล้วนะครับสำหรับ ช่วงปลาย กุมภาพันธ์เนาะ นะดูรถกันต่อนะครับ เอ่อสำหรับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับก็เป็นแบบนี้นะครับตัวอักษรสีขาวนะครับ นะมีจอดิจิตอลนะครับทางด้านขวามือนะครับ นะบ่งบอกอุณหภูมินะครับบอกไมล์นะคันนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่ เจ็ด หมื่นหกพันแปดร้อย กิโลนะครับ นะแล้วก็ทีเด็ดเจ้าคันนี้นี่เห็นไหม นะครับบวกลบนะ ก็คือมี paddle shift นะครับนะสามารถสะดวกเปลี่ยนเกียร์ได้นะที่พวงมาลัยนะครับ อ๋อลืมบอกตรงนี้นะเชื่อมต่อโทรศัพท์รับสายวางสายสะดวกนะครับ นะอ่ะไปดูกันต่อนะครับ ในส่วนของคอนโซลเป็นไงฮะสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ นะผิวสัมผัส นะครับ เอ่อจริงๆตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ นะแต่ดูทำลวดลายคล้ายๆหนังเลยนะครับ นะมีแอร์แบ็กให้นะครับ เห็นไหมครับนะแล้วก็ช่องแอร์สามช่องแบบนี้บอกเลยว่า นั่ง HRV แล้วรู้สึกไม่หนาวก็ น่าจะแปลกๆแล้วนะฮะ นะครับช่องแอร์ให้มาเยอะมากนะครับ นะแล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะครับ ก็เป็นจอแบบนี้นะครับนะรองรับการเชื่อมต่อนะครับเยอะแยะมากมายนะจอสีนะครับ อ่ะดูกันต่อนะครับระบบแอร์นะครับเครื่องปรับอากาศนะเป็นแบบทัชสกรีนนะครับจอสีแบบนี้นะครับ นะก็ปรับตั้งได้นะครับกดเอาเองแบบนี้เลยนะครับ ก็สะดวกใช้งานนะครับ นะในส่วนของเกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ นะเลื่อนง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้นะฮะใส่เกียร์ถอยหลังนะครับก็จะมี โชว์มาที่หน้าจอกลางนะครับแบบนี้นะครับสามารถตั้งได้นะครับนะว่าจะเลือก ดูแบบไหนนะครับก็เลือกเอานะครับมีสามโหมดมุมมองด้วยกันนะครับ นะเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับแบบนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับตรงนี้ที่พักแขนนะครับเป็นหนังนะครับ สามารถเลื่อนได้นะครับแบบนี้นะครับตรงนี้มีที่วางแก้วน้ำนะครับ แล้วก็มีที่เก็บของด้านในตรงนี้นะครับเก็บของได้อีกนะครับ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยเยอะแยะ เลยนะสำหรับ HRV นะครับ ดูกันต่อนะครับด้านบนกันบ้างนะ ที่บังแดดนะครับก็มีกระจกให้ทั้งสองข้างนะครับ นะ นี่นะครับก็บานใหญ่นะนะครับ มีไฟเพดานให้เรียบร้อยนะครับตรงกลางนะ แล้วก็มีไฟเพดานตรงกลางห้องโดยสารนะครับ นี่พื้นที่ใช้สอยด้านหลังนะครับเป็นไง เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะครับห้องโดยสารด้านหลังนะ เปิดตรงนี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับห้องโดยสารด้านหลัง อ่ะเรามาดูกันนะครับ นี่นะฮะ ตัวห้องโดยสารด้านหลังนะครับก็ค่อนข้างกว้างนะครับ นะอันนี้ โซนด้านหลังนะครับห้องเก็บสัมภาระ นะนี่นะครับ ตัวเบาะนะก็สวยๆสภาพดีแบบนี้เลยนะครับนะพื้นที่ก็โอเคนะเนี่ยดูนะครับ นั่งสบายๆนะหลังคาก็สูงอยู่นะครับ นะ อ่าเป็นไงฮะถูกใจหรือเปล่านะครับ ดูฝาท้ายกันบ้างนะครับ ฝาท้ายก็แมนนวลนะครับเปิดออกมาแบบนี้นะครับ พื้นที่เก็บของนะก็เยอะประมาณหนึ่งเลยนะครับนะสามารถ พับของเก็บของ ได้เยอะนะครับนะสามารถเก็บของได้เยอะตัวเบาะก็แบ่งเป็น หกสิบ สี่สิบ นะครับสามารถพับลงไปได้นะครับ อ่ะนี่นะครับพับลงไปนะครับ แบบนี้นะครับนะก็ เก็บของได้กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับนี่นะครับ ไปฮะ บอกเลยว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับสองคนนะ นะครับเก็บของเนี่ยได้เยอะแยะเลยเนี่ยแคมปิ้งสบายๆเลยนะครับ นะขนไปได้เยอะแยะมากมายนะครับ หรือว่าจะขายของส่งของอะไรก็ได้นะครับ นะเป็นพื้นที่ใช้สอยได้เยอะเลยนะครับสำหรับ เจ้า HRV คันนี้นะครับ ดูด้านล่างกันหน่อยนี่นะฮะชุด อุปกรณ์นะครับต่างๆนะครับที่ถอดล้อนะครับแม่แรงนะครับ มีให้เรียบร้อยนะยางอะไหล่นะครับไม่เคยมีการใช้นะ นี่นะครับ อ่าเป็นไงฮะเรียบร้อยนะครับมาดูขอบกันหน่อย นี่นะครับบานฝาท้ายนะครับ ก็สภาพเดิมโรงงานนะครับไม่มี เฉี่ยวชนใดๆนะครับสวยๆเดิมๆนะครับ นี่นะครับฝาท้ายนะ นะครับไม่มีตำหนิใดๆนะครับเดิมๆโอเคนะครับ อ่ะไปเราไปดูห้อง เครื่องกันบ้างดีกว่านะฮะ นะครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับเจ้า HRV นะครับมากับเครื่องยนต์เบนซินนะครับสี่สูบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้านะครับ ห้องเครื่องก็จะแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ นะครับมาดูรวมๆนะครับคร่าวๆนะใครอยากเห็นคันจริงก็มาดูกันที่ร้านนะครับ นี่นะฝากระโปรงนะครับแผ่นกันความร้อนนะสวยสมบูรณ์นะครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์ดีนะ โอเคนะครับ เจ้าคันนี้นะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Honda HRV นะครับ ตัว Minor Change นะปี สองพันสิบแปด นะครับรุ่น หนึ่งจุดแปด อี นะครับ นะ กับราคานะครับ ป้ายแดงนะที่เคยแจ้งกันไว้นะครับประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น นะครับ คันนี้ตอนนี้นะครับเหลือเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับเรามีส่วนลดให้พิเศษอีก นะครับถึง สามหมื่น บาทนะเหลือเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์นะผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน กว่าบาทนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ นะครับใครที่สนใจนะครับแล้วก็มีการตรวจเช็คสภาพรถแล้วนะครับ กับบริษัท Go Inspection นะครับคันนี้ นะบอกเลยว่า มีผลการตรวจนะครับอุ่นใจสบายใจแน่นอนนะครับ นะใครที่สนใจก็รีบหน่อยนะครับเผื่อมี คนที่สนใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวซื้อไม่ทันไม่รู้ด้วยนะ นะฮะก็ใครอยากมาดูคันจริงนะครับเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ คิงคองบิ๊กคาร์ อยู่บนถนนเอกชัยนะครับติดกับห้างแมคโครนะครับแวะเวียนมาดูกันได้ หรือใครด่วนอยากได้นะครับก็โทรหาผมนะครับศูนย์ เก้า แปด สอง แปด สอง สอง สี่ สาม ห้านะครับ นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วด้วยนะครับแล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าคลิปนี้ลาก่อน สวัสดีครับโอ้ไม่ไหวแล้วร้อนจะตายอยู่แล้วนะครับแดด